เจอพวก เจอพวก น่าสงสารด้วย นางท้องด้วยนะเนี่ย เรากลับแล้วใครจะเลี้ยงเนี่ย ดูดิ เรามาเที่ยวแล้วเราเจอนาง นางน่าจะท้องด้วย ให้อาหารกินไปเลยเชื่องเลย น่าสงสารน่ะ แต่ที่บ้านเราก็มีตั้งหกตัวแล้ว ดูดิ เชื่องด้วยนะ ไหนมองหน้าดิ มองหน้าดิ เชื่องด้วย นางน่าจะท้องด้วยแหละ